ฮูเร่ชอบจังเลยเวลาเห็นคนอินกับเพลงแบบนี้เนี่ยนะคะทำให้คนเปิดเพลงรู้สึกประทับใจและเพลงที่คุณขอมานะคะผ่านทางการส่ง เอส เอ็ม เอส ค่ะพิมพ์ทีหนึ่งตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่แปดสอง เจ็ดเจ็ดแปดสาม ทำให้ฝ้ายรู้สึกว่า กระชุ่มกระชวยหัวใจที่สุดแต่นะคะคุณสามารถขอเพลงกันเพิ่มมาได้อีกเรื่อยๆนะคะระหว่างที่เราปล่อยให้คุณไปดูกิจกรรมดีๆของคอเพลงเพื่อชีวิตเออถ้าคุณชอบเพลงเพื่อชีวิตคุณไปดูกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นดีกว่าค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับเพลงเพราะๆแล้วก็ฝ้ายเช่นเดิม ไปกันที่ภาคเหนือกับกิจกรรมที่ร้านตะวันแดงสาแสงเดือนมหาสนเชียงใหม่ในวันที่ สิบสาม กับนักร้องหนุ่มขาร็อกที่ชื่อว่าป้างนครินทร์กิ่งศักดิ์ชาวร็อกห้ามพลาดรับรองว่ามันแน่ค่ะ ขาร็อกอย่างพี่ป้างนครินทร์ยังไม่หมดแรงแน่นอนค่ะเพราะว่านอกจากจะแอลเชียงใหม่แล้วไปถึงเหนือทั้งทีไม่ไปที่นี่ไม่ได้ร้านตะวันแดงสาแสงเดือนมหาสนณเชียงรายในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนค่ะ และในคืนวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ร้านตะวันแดงสาดแสงเดือนมหาสนอุบลราชธานีกับตำนานเพลงเพื่อชีวิตเจ้าของเพลงอมตะตลอดกาลกับคาราบาวเต็มวงค่ะ และในวันจันทร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายนกับร้านตะวันแดงสาดแสงเดือนมหาสนณเชียงรายที่จะนำความบันเทิงแบบเต็มรูปแบบมาสาดความสุขพร้อมกับศิลปินคุณภาพเพื่อชีวิตกับน้าหมูพงเทพกระโดนชำนาญ และสุดท้ายของวันนี้ค่ะเรานำความบันเทิงจากคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นที่ร้านตะวันแดงสาดแสงเดือนมหาสนมาฝากกันค่ะกับร้านตะวันแดงสาดแสงเดือนมหาสนณเชียงรายที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนกับคาราบาวเต็มวงค่ะ คอนเสิร์ตสุดประทับใจแบบนี้ห้ามพลาดนะคะกับร้านตะวันแดงสาดแสงเดือนทั้งเจ็ดสาขาค่ะ
แม้ความรักยังเคยมีมั่นคง จะร้างไกลไม่หวนกลับคืนมา
นั่นแน่นั่นแน่ถูกใจกันใช่ไหมล่ะคะคอเพลงเพื่อชีวิตแต่ละจังหวัดห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะแต่ว่าอย่างหนึ่งค่ะวันนี้รายการราชดำเนินของเราหยิบเพลงนะคะมาเป็นพาเหรดหยิบมาเยอะมากๆแล้วก็จะมาเปิดให้คุณฟังค่ะ พร้อมแล้วเหรอคะถ้าอย่างนั้นไปกันเลยค่ะตามไปมานะคะไป